มอแกงมันทุกมอ
มากลับมาอยู่กับมอแก๊งนะฮะ
ครับ
วันนี้พิเศษมากๆเรามีช่วงใหม่นะครับ
ใช่ อ่า
ช่วงมอสนุกซ่ากล้าลองไหมนะฮะโอ้โห
โอ
ซึ่งช่วงนี้พิเศษมากๆเราจะเอานักเรียนตามโรงเรียนที่เราไปเนี่ยนะฮะ
้ ครับ ครับผม
ใช่แล้ว
หาเด็กซ่ามาเลย
ครับ
มาสนุกซ่ากับพวกเรานะฮะ
ตัว ใช่
อ่า
เดี๋ยวเชิญคนแรกเลยดีกว่าไปดูกันว่าเขาจะสนุกซ่าขนาดไหน
โอเค
อ่า
ขอเชิญน้องส้มหน่อยครับ
น้องส้มมา
อ่าเชิญขึ้นมาเลยครับ
ขอเชิญน้องส้มหน่อยครับ
โอ้โห
อ่า
โอ้โหกองเชียร์เยอะนะ
โอ้โห
โห
วันนี้พาเพื่อนๆมาเชียร์เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
ไหนเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องส้มอยู่ไหนเนี่ย
คือ ชนะ
และแฟนคลับน้องส้มเนี่ย
ขอดูมือเพื่อนน้องส้มหน่อยครับ
อ่าโอเค
เอ
ฝั่งนู้นก็มีตรงนู้นก็มี
อ
มาด้วย
วันนี้มีอะไรมาโชว์ให้พวกเราดูครับ
ครับ
เพลงของกระแตค่ะ
เพลงของกาแต
เพลงของกระแตนะฮะ
อ๋อ
โอเค
อ่ะ
โอ้ในเมื่อจะโชว์อย่างเงี้ยเนี่ยเราให้น้องก็โชว์นิดนึงได้ไหม
เอ
sample
อ
sample
ลูกคอให้ดูหน่อย
นิดนิดก่อนขอนิดนิด
sample แบบขอแบบสักท่อนหนึ่ง
อยากรู้ว่าจะสนุกซ่าแค่
อ่ะนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเราเต้นให้
ไหนอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ก็แค่ปลดใจที่ไล่ใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลเราทนต่อไป
เออ เอออันนี้ตรงๆนะพี่ฟุ๊กเป็นคนตรงๆนะพี่ฟุ๊กไม่เห็นรู้สึกว่ามันจะซ่าตรงไหนเลยอ่ะ
ครับ
พี่ฟุกมีอะไรที่มันซ่าๆแต่ว่าไม่ธรรมดาครับ
ไม่รู้ว่า
งั้นงั้นพิชขออีกอันหนึ่งครับ
อะไรมีอะไร
อันนี้สนุกซ่าของจริง
ทำไมฮะ
บีบอย
ว้าว
ขอเชิญน้องบีบอยขึ้นมาครับ
เอาพี่บอยมาเลยครับพี่บอยขึ้นมาเลยครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยเร็ว
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ชื่ออะไร
แนะนำตัว
ชื่ออะไรครับ
กัน
นิดหนึ่ง
ชื่อมงฮะ มงมงมง
ฮะ มงมงโอ้โห
น้องมง
น้องมงนะฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอมครับ
ชื่ออะไรครับ
ได้ครับ
ไดอะครับ
น้องได้
บอมละได
อ่า คนไหนที่แบบเก่งที่สุดแบบฟรีสไตล์ให้ดูหน่อย
งั้นอย่างนี้เราให้น้องฟรีสไตล์ดีกว่า
อ่าลองลองลองเอา
โชว์หน่อยสิว่าสนุกซ่าขนาดไหน
เอา music
โอ้โห
นี่ step เนี่ยก็เต้น B-boy ร้องเพลงเอ้ย
เฮ้ย
ธรรมดาธรรมดา
อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
มีอะไรอีก
มีอะไรมาโชว์อีกไหมฮะ
สามารถเอามา mix กันได้ค่ะ
มีกันได้
มิกกันได้เหรอครับ
จริงเหรอ
คือยังไงครับน้องส้มจะร้องเพลงแล้วข้างหลังจะเต้นอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลงจากเวทีนี้ให้เขาโชว์กันไหม
อ่ะ
มอบเวทีนี้
ให้เขาโชว์กันเลยดีกว่า
อ่ะงั้นไปพบกับโชว์ของ B-boy และลูกทุ่ง
นะครับ
ก็แค่พอใจที่ไล่ใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลเฮาทนต่อไป ขนาดทางกันบ่ถึงว่ายังแอบส่งตาไปหาใครบ่มีความเกรงใจบ้างเลย ก็เป็นเดียวดาถึงสุดตาหน่อยสินางเอกที่อยู่กิ๊กก็ยังบ่เปิดเผยแอบส่งข้อความไปหาใครยังมาปากแข็งคงไม่เค ยเรื่องเจ้าชู้งอกเงยก็ตาม เดี๋ยวแคทเดี๋ยวแฟงจริงจริงแจงใจ มันเอาฉันไม่อยู่คิดยังบอกโอเคย กันเธอไม่ เธอมาตอนฉัน เรื่องเจ้าชู้งอกเงย
โอ้เป็นไงเป็นไงซ่ากันพอไหมครับ
โอ้โห
สุดยอดจริงไม่น่าเชื่อว่าจะผสมผสานกันได้ขนาดนี้
มาตรงกลางมาตรงกลาง เห็นน้องออกมาตอนแรกไหม
ครับ
อืมแบบเรียบร้อยสุดๆอ่ะ
ชื่อส้ม
แต่พอเพลงขึ้น ต่ออ่ะ
ถูกถูก
มีทำหน้าด้วยเหรอ
ใช่แบบได้ลมอ่ะ
พี่ฟุก พี่ฟุกทำขนาดนี้แล้ว
ทำไม
อยากเต้นใช่ไหม
อ๋อ
อยากเต้นนะเธอ อยากเต้นกับน้องใช่ไหม
แม่ใน ในฐานะที่เราปกติเราเป็น C-quint นี่เราก็เต้นอยู่แล้วทุกอัลบั้ม
อ่าใช่
แต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าเกิดพี่ฟุกยังไม่กล้าพี่มีอุปกรณ์ช่วยครับ
จริงเหรอ แว่น cquint
อันนี้วันวันนี้รับรองเฮ้ยมันแค่แว่นกันแดดใช่ไหม
มันทำไมอ่ะใส่แล้วมันมีอะไรอ่ะ
ใส่แล้วหยุดเต้นไม่ได้
โอ้
ไม่เชื่อพี่ฟุกลองใส่แว่นไปใส่เฮ้ย
นะ อ่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
ลองหน่อยลองหน่อย
พนมมือพนมมือไหว้ก่อนพนมมือไหว้ก่อนพนมมือไหว้ก่อนพนมมือไหว้เออสักที พร้อมยังพร้อมยัง ไม่ล้มหมดไฟเลือดเร็วเต้นได้จริง เราได้จริงๆ
อ่ะ
one two three let's go
เข้าใจที่ไรก็หนึ่งทำ คนเราทำต่อไป ขนาดทำกัน
หลายคนไม่เชื่อหลายคนไม่เชื่อ
ว่ายังแอบส่งตาไปหาใคร มีความเกรงใจบ้างเลย
หลายคนไม่เชื่อโอ้โห
โอ้โห
พี่แบงค์พี่แบงค์ลองพี่แบงค์ลองพี่แบงค์ลอง พี่แบงค์ลองไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่เพราะทำกันใครอย่ามาพักของเราไม่เคยเรื่องเจ้าชู้งอกเงยประจำ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ต้องใจตาอันทั้งมันต้อง
โยชิบอกว่าอยากลองแล้วครับ โยชิอยากลองบ้าง
ต้อง เหมือนที่เปิดโคนโดนอะไรก็ดำต่อ
โยชิขอ
ดีดีมีปลาลองมีปลาลองต้องไม่วังเจอคนทำกรรม เพื่อเท่าใดบอกให้ก็ท้อเป็นบอก
ต่อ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 เป็นไงแว่นผมเป็นไง
ต่ออย่าต่อไป
โอ้
เออแว่นผมแว่นผม
โห โอ้ยสุดยอดขนาดนี้
แว่นผม
มาแรง
ไม่รู้น้องๆอยากจะเห็นโยไอพิษมาใส่หรือเปล่านะ
เออ เอางี้ พิษมานี่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Music
เออ
Music go
เดี๋ยว
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ผมเต้นไม่ค่อยเป็นครับจริงๆ
อ่า เอาไปมาดิ
เอาไป
เป็น
เต้นน้อย
ไม่ให้เออ
ลองนิดนึงโอเคไหมลองหน่อยนะเอานะน้องเขาอยากดู
นิด นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้โห
โอเคพอก่อน
เฮ้ยจะว่าไปตะกี้ก็
โอ้
เรียกได้ว่าทั้งสนุกทั้งซ่าเลยนะ
อ่า
อ่า
นี่เลย
สุดยอดจริงๆนะ
สุดยอดมากขอบคุณครับ
วันนี้
เอาขอเสียงให้น้องๆหน่อย
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องอย่าเพิ่งไปน้องอย่าเพิ่งไป
ซ่าซ่ากันมาก
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าสนุกซ่าขนาดนี้เนี่ยเรามี gift set และของรางวัลมอบให้เลยครับ
โอ้โห
ครับ
อ่า
มาเลยครับ นี่นะฮะมิเรนด้านะครับสนุกซ่านะฮะ
อ่า พี่ โยชิมอบให้หน่อย
รวมถึงเสื้อด้วย อันนี้เสื้อเนี่ยเดี๋ยวโชว์นิดนึงนี่คือเสื้อ ของมิเรนด้านะ
อ่า
นี่ น่ารักมาก อ่ามอบเลยของ
ครับ
ให้น้องทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากอ้าวขอเสียง
ขอบคุณมากครับ
อ่าครับคร
ปรบมือให้น้องทุกคนหัน่
บ
ทั้งสี่คนแล้วครับขอบคุณครับ
อย
ช่วงมอไอดอลถามคำถามโดนใจไอดอลสนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สนุกมันรู้กัน Fun United
เอาละ
เอาละครับกลับมาอยู่กับช่วงมอไอดอลนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เราจะเปิดให้น้องๆทุกคนถามคำถามพี่ๆศิลปินได้ทั้งเนโกะทั้งน้องหวายด้วย
ไหว
ครับผมคำถามข้อแรกนะฮะถามน้องหวายแล้วกันตัวอักษรขึ้นต้นคือ
คอควายครับ
นี่นี่น้องใส่หมวกคนนี้นี่ยกมือละ
โอมาแล้วขนาดนี้เอาตรง
เชิญเชิญเชิญตรงนี้ครับ
อ่ามาอยู่ข้างๆน้องหวาย
อ่า น้องชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออ๋อมค่ะ
อ๋อมโอเค
น้องออก
วันนี้มีอะไรจะถามครับ
คนที่พี่หวายรักที่สุดคือใครคะ
คนที่พี่หวายรักที่สุดคือใครครับ
อ้าว
พี่หวายครับ
พี่หวาย
ใครครับ
พี่หวายบอกสิครับ
ตอบไหมครับ
รักใครครับ
รักพ่อแม่กับรักหนู
อ๋อ
อ่า
รักพ่อแม่กับรักหนู
เฮ้ย หยุดก่อน
ถ้าเกิดมาถามถามผิดนะ
ทำไมอ่ะ
สบายเลยตอบง่าย
ตอบอะไร
อาชิลเลย
รักแฟน
ถามว่าเลย
เอางี้ดีกว่าถามลองถามพี่พิชดูดีกว่าพี่พิช
ครับ น้องครับ
พี่พิชคะ
ครับ
คนที่พี่พิชรักที่สุดคือใครคะ
คืออะไรเนี่ย
แล้วถ้าพี่จะบอกว่าเป็นน้องนี่พี่พี่จะผิดไหมครับ
อ่า กลับบ้านไปมีปัญหาแน่นอน
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เอาละขอบคุณครับ
ตอนนี้ให้น้องๆในโกจัมกับน้องหวายฮะไปเตรียมตัวก่อนอืมเพราะช่วงหน้านะฮะพบกับคอนเสิร์ต
ไปพักก่อน โอเค ครับ
เต็มรูปแบบนะครับในช่วงมอโชว์นะครับยังไงพบกันครับ
โอเค
ม.แก๊งมันทุกมอ